หนูชื่อมิเชลอายุ14ค่ะ
ผมชื่อมิสเตอร์อายุ11ครับ
ถึงแม้เราเป็นเด็ก เราจะเห็นโฆษณาเกี่ยวกับยาเสพติดและเบียร์ไวน์ในร้านต่างๆ นอกจากนี้เราชอบเล่นอินเทอร์เน็ตและดูโทรทัศน์ นี่คือสิ่งที่เราเห็นแค่ยืนอยู่มุมถนนมุมหนึ่งเท่านั้น
ฉันเห็นป้ายโฆษณาเบียร์มิลเลอร์
มิลเลอร์ไฮเนเกนบัตไวเซอร์
มีเบียร์จากออสเตรเลียมิลเลอร์แจ็กส์
เบียร์แล้วก็ไวน์ของแจ็คส์
ฉันเห็นเบียร์ไวน์เหล้า
เขาใช้ตัวหนังสือสีแดงแล้วก็ประดับแสงสีสะดุดตา
มีป้ายโฆษณาใหญ่มากเลยล่ะค่ะหน้าร้านบรรจุหีบห่อใกล้กับร้านแมคโดนัลล์และอยู่หลังโรงเรียนของฉันเองล่ะค่ะ
ฉะนั้นเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
ผมเห็นโฆษณาเบียร์เหล้าเฮนเนสซี่ด้วยครับ
ไฮเนเก้นบัดไวเซอร์และเหล้าอื่นๆ
แล้วก็มีโฆษณาเป็นภาษาอื่นด้วยนะครับ ผมเห็นแต่ป้ายโฆษณาเต็มไปหมดเวลาผมออกไปกับแม่นะฮะ เยอะแยะเลยครับ
ไม่เพียงแต่ตามท้องถนน
มีอยู่ทั่วไปตามร้านสะดวกซื้อด้วย หากเราไปซื้อขนมที่ร้านเราจะเห็นตู้เบียร์อยู่ข้างๆและเต็มไปหมดแทนที่เราจะเห็นตู้เป๊ปซี่นะคะ ฉันเห็นเบียร์ไฮเนเก้นขวดใหญ่วางอยู่ที่ เคาน์เตอร์ด้านหน้า ราคาไม่กี่เหรียญเองนะคะ แล้วก็มีคำโฆษณาว่าพิเศษสุดสำหรับวันหยุดนี้คุณควรจะซื้อกลับบ้าน น่าหลับเป็นสิ่งที่ฉันเห็นเป็นประจำเลยนะคะและจริงๆนะฉันไม่ชอบเลย ใช่ค่ะเราไม่สามารถลืมวันหยุดของเราได้
ถอดหน้ากากฮาโลวีนออกซิ แน่นอนเด็กๆชอบดูขบวนพาเหรดในวันหยุดนะครับ
แล้วก็มีโฆษณาเบียร์บัดไวเซอร์อยู่ข้างขบวนด้วย
และไม่ว่าในนิตยสารใดๆที่เปิดตัวออกมา
ก็จะมีโฆษณาเหล้าอยู่ในนั้นเสมอ
ด้านหลังของนิตยสารเล่มนี้นะครับมีโฆษณาเหล้าแจ็คแดเนียลแล้วก็สรรพคุณของมันด้วยนะครับ
ในนิตยสารเล่มนี้มีโฆษณาเหล้าต่อจากหน้าสารบัญด้วยล่ะค่ะ
เล่มนี้ก็มีค่ะ นี่ไงคะนี่ก็มี
ครับเล่มนี้ก็มีครับแล้วก็มีโฆษณาวิสกี้ด้วยนะฮะ
และยังมีโฆษณาบนของเล่นด้วย
เราพูดถึงของเล่นทุกชนิดบนรองเท้าใส่เล่นตุ๊กตาหมาแก้วมีรูปกบ แล้วก็ยังมีตุ๊กตาจานบินแล้วก็ฝาเบียร์อีกด้วยนะคะ
ดูสิตุ๊กตาสัตว์ฉันคิดว่าผู้ใหญ่ไม่ชอบมันหรอกแต่ว่าวัยรุ่นชอบ
แล้วก็ยังมีรถขนเบียร์เด็กเล่นอีกด้วย
เหมือนกับเป็นเด็กทำงานได้นะ มีคนขับเป็นเด็กด้วยครับ
มันน่ารัก
มีโฆษณาเหล้าเบียร์บนเสื้อยืดต่างๆด้วย แม้แต่บนผ้ากันเปื้อนของเด็กก็มี มีอยู่ทุกหนทุกแห่งที่เราอาศัยอยู่
มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ที่บ้านของเรา
เวลาเราดูโทรทัศน์
บัดไวเซอร์
บัดไวเซอร์
ดีสำหรับคุณ
บัดไวเซอร์ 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 ผมชอบโฆษณานั้นนะครับ
เขาทำโฆษณาให้ดูน่ารักนะคะ สนุกแล้วก็ยังสดชื่น
และเหมือนกับบนอินเทอร์เน็ตเลย
แน่นอนเลยครับ
Knockout. I rock.
ใช่ครับแน่นอน
บางครั้งเราก็เห็นเหล้าที่บ้านค่ะ มีอีกมากมายเลย มีโฆษณาเหล้าทุกหนทุกแห่ง โฆษณาเหล่านี้นะคะ พยายามชักจูงเรา แต่ว่าก็มีผู้คนมากมายที่ไม่รู้สึกว่าคนพวกนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ
Fall into it.
สวัสดีค่ะ ดิฉันวีนัสวิลเลียมส์ และดิฉันอยากพูดถึงการมีความเชื่อในตัวเอง และความฝันของนักเรียน และ D.A.R E ทำให้ความฝันของนักเรียนเป็นจริงได้อย่างไร ดิฉันเชื่อในตัวเอง และสิ่งนั้นทำให้ความฝันของดิฉันเป็นจริงค่ะ เด็กๆส่วนมากไม่ใช้ยาเสพติด แต่ว่าเล่นกีฬาแทนนะคะ พวกเขาต้องการมีชีวิตที่ดีและปลอดภัยค่ะ <laughs> ฉะนั้น D.A.R E ทำให้นักเรียนปลอดจากยาเสพติดเหมือนดิฉันยังไงล่ะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเซเรนาวิลเลียม และดิฉันอยากพูดถึงการมีความเชื่อในตัวเอง เกี่ยวกับความฝันของนักเรียน และ D.A.R E สามารถทำให้ความฝันของนักเรียนเป็นจริงได้อย่างไร ดิฉันเรียนจบหลักสูตรของ D.A.R E และทราบว่าความฝันของดิฉันจะเป็นจริงได้อย่างไร เด็กๆส่วนมากไม่ใช้ยาเสพติดแต่เล่นกีฬา พวกเขาต้องการมีชีวิตที่ดีและปลอดภัย ฉะนั้น D.A.R E ทำให้นักเรียนปลอดจากยาเสพติด และทำให้ฝันนักเรียนเป็นจริงค่ะ